และยังคงอยู่กับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชามีการเคลื่อนไหวกำลังพลต่อเนื่องเลยแต่ที่น่ากังวลคือการขยับรถยิงจรวดหลายลำกล้องแล้วภาพภาพนี้ฝั่งกัมพูชาขึ้นภาพเอาไว้เองนะฮะคุณผู้ชมถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลดูนะฮะ เป็นขบวนรถยิงจรวดหลายลำกล้องแล้ววิ่งออกจากกองบัญชาการไปตามชุมชนเพื่อที่จะขึ้นไปสนับสนุนแนวหน้า Facebook Army Military Force บอกว่าทหารกัมพูชาเคลื่อนย้ายรถ Type เจ็ดสิบ เก้าสิบ ของกัมพูชาของจีนที่กัมพูชามีอยู่ในกำลังรบเนี่ยขยับขึ้นไปแนวหน้าอีกภาพหนึ่ง จากปืนใหญ่เป็นทหารราบ ขยับกำลังพลขึ้นแนวรบ นี่ฮะ ขึ้นไปบนรถบรรทุก จี เอ็ม ซี แล้วขยับขึ้นแนวรบ ตามตะเข็บชายแดนนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานใต้ที่มีรายงานบอกว่าเสริมกำลังตลอดเวลา ส่วนทหารที่อยู่แนวหน้าตอนนี้เนี่ย หน้าตาดูนะครับ เป็นทหารใหม่ทั้งนั้นเลยแล้วยังดูเด็กๆทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาสูญเสียกำลังรบในการปะทะกันรอบที่แล้วไปเป็นจำนวนมากหรือเปล่าเกณฑ์เอาพวกเด็กวัยรุ่นมาเป็นทหารถ่ายรูปท้าทายอยู่แนวหน้าบอกว่าเตรียมพร้อมรบกับพวกเสียมเสียม ขณะเดียวกันไอ้พวกที่อยู่ประจำฐานถ่ายภาพขุดดินทำคูเลตพร้อม แล้วก็บอกนะฮะบอกว่ารอบนี้ไข่เรามีเยอะน่าจะใช้เปลืองหน่อยนี่คือความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่ให้เห็นว่าเขาขยับตลอดแนวนะครับตั้งแต่ฐานบัญชาการเคลื่อนกำลังรบเคลื่อนยุทโธปกรณ์ออกไปส่วนฐานที่อยู่แนวหน้ามีการปรับปรุงแล้วก็มีทหารใหม่เข้าไปเสริมต่อเนื่องเลย
ส่วนที่เห็นจะจะที่ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพมาได้นะคะคือตรงช่องตาเท่าในจังหวัดศรีสะเกษช่องตาเท่าเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างของผามออีแดงไปทางซ้ายมือค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปชาวบ้านตรงบริเวณนั้นบอกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นเดียวกันนะคะแล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปดูอะค่ะ นี่นี่อันนี้นะเขาพระวิหารถ้าดูตามแผนที่จะเห็นชัดกว่าเขาพระวิหารผามออีแดงจะอยู่ตรงกลางแล้วช่องตาเท่ามันจะอยู่ด้านล่างทางซ้ายมือ แล้วผู้สื่อข่าวพบว่าทางฝั่งทหารกัมพูชาเหมือนทำตรงนี้เตรียมเป็นคล้ายๆกับคลังอาวุธหรือไม่เพราะว่าอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นก็คือมีการเอาปืนคอค่ะย้ายเข้ามาตรงบริเวณนั้นแล้วหันไปกระบอกปืนชี้มาทางฝั่งไทย ภาพมันอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่ว่าซูมได้เท่าที่ซูมได้ตรงนั้น ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้ถือว่ามันเป็นชัยภูมิที่ค่อนข้างดีมันอยู่ใกล้กับผามออีแดงก็เป็นไปได้ว่าทหารกัมพูชาเขาอาจจะเคลื่อนไหวอะไรตรงจุดนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมันอยู่ตรงแนวเชิงเขาอะค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญซึ่งไทยเราเองก็พยายามจะรักษาฐานที่มั่นเดิมเอาไว้ให้ได้แต่ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าถ้ามีการปะทะกันรอบสองสถานการณ์มันจะรุนแรงไหมขนาดผู้สื่อข่าวเข้าไปลองซูมกล้องลงไปใกล้ๆก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะต้องจับจ้องไปที่ในส่วนของภูผีด้วยเราเคยเล่านะคะว่ายุทธภูมิที่ภูผีถ้าจำกันได้มีทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยในขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราไปคุยกับอดีตทหารพรานเพิ่งเกษียณสองปีค่ะกัมพูชาเนี่ยเขามีการจ้องตั้งฐานบนภูผีหวังจุดสูงข่มถ้าเกิดว่ามีการปะทะกันครั้งใหม่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญรวมทั้งที่ไหนช่องตาเท่าปราสาทดนรวนคือทางฝั่งของอดีตทหารพรานคุณชาติศิลป์คนนี้บอกว่าสมัยก่อนยังไม่มีนะที่ว่าเอารถถังขึ้นไปแต่ตอนนี้มีเยอะเลยล่ะค่ะลองฟังเสียงคุณชาติศิลป์มวลทองเป็นอดีตทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามเล่าให้ฟังค่ะ
อยู่คนละ ข้างรั้วนะครับ
อืม
รั้วลวดหนามเขาข้างหนึ่งเราข้างหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ติดกันเลย
ครับมันต้องมาจากไอ้ซำแตใหญ่นะครับมาบุสะเบานะครับ
อืม
มาจากไอ้ตะวันออกภูผีนะครับก็ทางมันเรียบมาจากทางนั้นนะครับ
ทางมาเรียกมาจากทางนั้นเขาข้ามมาทางฝั่งเราได้ใช่ไหม
ครับ
เป็นทางลาบเหมือนกัน
ครับภูผีอยู่ใกล้ๆครับก็เราเดินลาดตระเวนก็มันก็สูงข่มพอนะครับครับ
อืมถ้ากัมพูชาเอารถถังไปตั้งบนภูผี
โอ้ยขึ้นไปไม่ได้แล้วครับผมคิดว่า
เป็นไปได้ไหม
ครับถ้ามันอ้อมอาจจะได้นะครับอ้อมขึ้นมาจากไอ้ซำแต่แล้วขึ้นออกเรียบ จากเข้าจากฝั่งขวานะครับถ้าเราคันนามาอันตรายครับอันตรายมากเลยครับถ้ามันขึ้นมาได้มันจะบอมพวกไอ้
อืมอืม
พลานบ้องไฟ
อืม
แล้วก็พวกปลาบาก
อืม
ก็จะมองเห็นได้ชัดกว่าครับ
อืม
ผมคิดมันก็อยากได้นะครับ
อืม
มันกวนตั้งแต่ สิบปีที่แล้วนะครับ
อืม
เถียงกันเขาว่าเราไปรอบเขาไป
คือตรงนี้เนี่ยนะคะบอกว่าทางฝั่งของคุณชาติสิงห์บอกไม่รู้ว่ามีการเอาปืนคอไปตั้งอยู่ที่ฐานตชดของเขมรเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเขมรเขาทำแบบนี้มาก่อนเลยนะคาดว่าถ้ามีการประทะกันจริงเกิดขึ้นกัมพูชาน่าจะเตรียมความพร้อมแล้วก็กำหนดแนวปะทะไว้หลายพื้นที่ค่ะ
อืม แล้วอย่างที่บอกนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวเราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะตลอดแนวชายแดนอีสานใต้ไล่ตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แต่พูดถึงเรื่องภูผีเราได้ไปพูดคุยกับพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านชื่อหลวงปู่ข้าวแห้งอยู่ที่สำนักสงฆ์ปู่ข้าวแห้งนะครับที่บ้านโดนอาวในพื้นที่ กันทรรักษ์ศรีสะเกษ คือท่านเนี่ยเป็นพระธุดงค์แล้วออกธุดงค์ตามแนวชายแดนตลอดเวลาเคยไปรับบาตรจากทหารกัมพูชาด้วยแถวภูผีท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ ตรงบริเวณภูผีตอนอาตมาขึ้นไปบิณฑบาตเนี่ยนะ เห็นเลยมีทหารกัมพูชาประมาณยี่สิบกว่านายแล้วก็บริเวณใกล้ๆกันเนี่ยมันมีอุโมงค์ด้วย ติดอยู่กับฐานของกัมพูชาเลยไอ้ลักษณะอุโมงค์เนี่ยนะโยมมันเป็นเพิงหินขนาดใหญ่จุคนได้มากเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยปัญหาคือขาดแคลนน้ำมันเป็นพื้นที่ป่าเขาการส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยลำบากสรุปว่าต่อมาที่อาตมาเจอคือกัมพูชาตัดถนนขึ้นภูผีเลยแล้วก็นำรถแบ็คโฮมาขุดทำแหล่งน้ำ กลายเป็นว่าตอนนี้เรื่องการส่งกำลังบำรุงของเขาเนี่ยพร้อมมากนะฮะบนภูผี
ถ้าคนประมาณได้อยู่ละสามสิบสี่สิบคน มันเป็นไปยาวไปนี่เลยนะยาวไปนี่เป็นผักนะแต่ถ้าไปอยู่เขาไม่ได้อยู่นานหรอกแต่ถ้ามาพักพักปุ๊บปั๊บก็ ไม่มีน้ำกินแล้วก็ต้องลงไปเอาน้ำก็นี่ละลุงปู่ว่าระวังนี่แหละระวังยืนอยู่ซ้ำนั่นประมาณยี่สิบสามสิบคนเทละเทละจุดของคนได้นะ เออไม่ได้ไปทุกจุดหรอกลงไปจุดนี้จุดนี้ก็ไปบิณฑบาตเขาก็เขาก็ใส่บาตรมา ก็ขึ้นมาเขานับถือพระปฏิบัติเอง ไม่ได้ไปเป็นพุงเป็นหมู่เป็นพวกนะไปองค์เดียว ก็มีแต่เขาแห่งถือเขาแห่งไปเลย ทำหมดแล้วครับบิณฑบาตถ้าขึ้นมาไทยก็บิณฑบาตไทยขึ้นมาเขมรก็บับเขมร เขาไม่ไหวนะเขาไปก็นั่ง
ทีนี้ต้องบอกค่ะทางฝั่งของ ปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านก็ไปที่ภูมะเขือถามว่าเอ๊ะมันมันเชื่อมโยงกันไงเพราะว่าคือจริงๆแล้วทางภูผีกับภูมะเขือน่ะมันก็เป็นภูที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าทางฝั่งของกัมพูชาก็คือปราสาทพระวิหารเมื่อวานนี้พลเอกธราพงษ์มะละคำปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจการแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารแนวหน้าอยู่ในพื้นที่อีสานใต้แหละคือไล่มาตั้งแต่สุรินทร์จนมาถึงศรีสะเกษ ขึ้นไปตรวจตรงภูมะเขือคือท่านบอกว่าจริงๆอ่ะใจจริงอยากจะไปตรงห้วยตามาเรียด้วยแต่พอดีว่า ที แม็ก เนี่ยเขากำลังตรวจสอบพื้นที่ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอาจจะไม่สะดวกดูที่ภูมะเขือก่อนแล้วกันหลังจากนั้นนะคะก็มีอยู่ประโยคหนึ่งที่ผู้สื่อข่าว
ท่านคะพอจะบอกนิดนึงวันนี้มามามาตรวจการเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะท่าน
พยายามสอบถามว่าเอ๊ะสถานการณ์ตอนนี้เตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนมาให้กำลังใจกำลังพลเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าท่านตอบว่ายังไงฟังค่ะ
ท่านคะพอจะบอกนิดนึงวันนี้มามามาตรวจการเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะท่าน
เรื่องกำลังพล
คือเหมือนกับท่านก็พยายามที่จะแบบว่าบอกว่าเออมาให้กำลังใจไม่ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะนะคะแต่อย่างที่บอกคือสถานการณ์ตอนนี้ท่านใช้คำว่าเปราะบางคือเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงแต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกไว้อย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
ถ้ามีการปะทะกันรอบใหม่ชาวบ้านเขาก็กลัวนะคะเพราะว่ารอบก่อนตรงแถวแถวภูมะเขือเนี่ยพื้นที่ถัดออกมามันจะเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านชาวบ้านเขาก็กังวลใจเพราะว่าคราวก่อนน่ะมีพวกหัวระเบิดมีกระสุนมาตกค้างอยู่ในที่นาเขากลัวว่าถ้ามีการปะทะกันรอบใหม่ทีเนี้ยถ้ามันมาลงอีกแล้วลงตรงไหนไม่รู้การเก็บเกี่ยวผลผลิตการเพาะปลูกรอบใหม่ในปีหน้าก็อาจจะทำไม่ได้ผู้สื่อข่าวค่ะได้รับแจ้งความเดือดร้อนจากชาวบ้านคนหนึ่งนะคะคุณสุนทรบอกว่าที่ของเขาในการทำการเกษตรเป็นที่นา สิบเจ็ด ไร่ด้วยกันตอนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาวันที่มีการปะทะจำได้เลยคือกลับมาดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะหลังจากเหตุการณ์สงบหลุมมันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยอ่ะบางอันก็ลึกบางอันก็ยังพอเห็นหัววัตถุระเบิดอยู่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเอาธงแดงมาปักเอาไว้ก่อนว่าเจอจุดต้องสงสัยตรงจุดนี้รอมาเก็บกู้รอมาทำลายแต่ว่าการทำลายการเก็บกู้มันก็น่าจะยากเพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าหน้าฝนฝนตกเยอะบางทีน้ำฝนเนี่ยมันก็ตกลงมากลบหลุมไปหมดเลยแทบจะมองไม่เห็นตอนนี้กังวลใจเพราะเหมือนว่าสถานการณ์ชายแดนเริ่มตึงเครียดถ้าหากว่าปะทะกันรอบใหม่แล้วมันมีกระสุนมีอะไรมาตกตรงที่นาของตนเองอีกน่าจะตรวจสอบยาก
ครับดูนะประมาณสิบหลุมอ่ะมาช่วยปักอ่ะปักธงอ่ะ
อืม อ่าอ่ามาช่วยปักธงให้
ปักหลัก ครับปักหลัก
ปักธงเนี่ยยืนยันแล้วว่าเป็นระเบิดลงไปแน่
ก็ไม่แน่แต่ว่ามันมันใหญ่ตัว
ๆใหญ่
มันใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่นะ ตัว
มีชุด อี โอ ดี อะไรอย่างงี้มาตรวจยัง
อย่างครับ
ยังใช่ไหม
อย่างครับ แต่แจ้งที่ผู้ใหญ่บ้านแล้ว
อืม ตอนนี้คือหน้าน้ำมันขึ้นมาสูงเลยเหรอคะ
แค่นี้แหละก็เรียกหมดแล้วมันเริ่มหมดแล้วเนี่ย
เออเออเออ
ประมาณเดือนสามเดือนสี่ก็บกแล้ว
แล้วอย่างนี้เรากลัวไหมอะจ๊ะ
กลัวสิครับ
เออ
กลัวไม่ไม่ไม่กล้าลงแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ
อืม
แค่ได้นะสิบเจ็ดไร่
ทำ สิบเจ็ดไร่เออ
ครับ เสียประมาณทุกสองสามไร่กว่ามั้ง
พ่อมองว่าหลังจากนี้เขาจะปะทะกันอีกไหมอะ
คือไม่แน่เหมือนกันผมกลัวนะครับแต่ว่าเตรียมเตรียมพร้อมเลยนะ
เตรียมพร้อม
<laughs> แต่ว่าจะจะเอาเอาพยพไง
อืม ลูกเก่ายังไม่กู้
ครับผม
ลูกใหม่จะมาอีกไหมพ่อ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ใจผมไม่อยากยิงไปเลย
ทำไม อืม
ภาษาอะไรก็ทำใหม่กันดีกว่า
อืม
เออให้เขมรออกจากไปเลยตายไปหมดเลยมันไม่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 ยอมรับอะเขมร
ก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำก็ท่วมที่นาด้วยของเก่าที่ตกค้างก็ยังมีรอเก็บกู้ถ้ามีของใหม่มาอีกเขาก็กังวลใจเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอ้โหแต่ถ้าน้ำแบบนี้เนี่ยมันดูไม่รู้